เราดูลักษณะการแกะเชือกนะ เชือกมี2เส้นใช่ป่ะ พยายามข้างนี้ยังไงก็แกะไม่ได้นะครับ ดูยังไงก็แกะไม่ได้ก็มันมีอยู่แกะได้แค่ข้างเดียว ก็เวลาแกะมันก็จะได้ปมลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ได้ปมลักษณะนี้ก็แค่ดึงอย่างเงี้ย ก็จะหลุดดึงใช้สองมือดึงนะครับ ดึงมือเดียวก็ลำบากนิดนึงต้องดึงสองมือพร้อมกันอย่างเงี้ย ดึงสองมือพร้อมกัน รุ่นที่เป็นรุ่นแบบเชือกสองเส้น ต้องดึงสองมือนะครับลักษณะนี้ อันนี้ ก็เหมือนกันเนี่ยต้องใช้สองมือ ถ้าแกะแล้วมันจะได้ปมลักษณะนี้ ก็ดึงอย่างเงี้ย แล้วก็เบอร์นี้ก็ดึงช่วยด้วย
ครับ ครับ
เนี่ยดึงอย่างเงี้ย นะครับ
เอาข้าวให้ดูด้วยเลย
นะครับ ครับ
ขอดูข้าวหน่อย
ครับ ข้าวหอมนะครับ สวยอยู่ แต่เห็นว่าเป็นข้าวใหม่นะครับถุงใช้เสร็จแล้ว หิ้วใช้ของได้ดีมากเลยครับลักษณะนี้นะครับ เก็บของไว้ได้เก็บถุงไว้ใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้
อันนี้หนีไปดูหน่อย
นะครับ แข็งแรง โอเคครับ